วิดีโอนี้ดูได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ผู้สร้างได้จัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมาจากข้อมูลต่างๆ โดยหวังว่าให้ผู้ชมและผู้ฟังได้รับประโยชน์ ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้น และได้รับความบันเทิงต่างๆ จากวิดีโอนี้ โดยผู้สร้างและทีมงานตั้งใจทำเพื่อทุกท่าน หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการชม หลายคนคงรู้จักพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ นั่นก็คือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร นั่นแน่ไม่รู้จักกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรียกว่า พระแก้วมรกต หลายๆคนคงรู้จักเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ ที่หลายๆคนรู้จักว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยนั่นเองครับ แต่น้อยคนนักนะครับที่ทราบถึงตำนานการสร้างขององค์พระแก้วมรกตและก็ที่มาที่ไปของชื่อพระแก้วมรกตมาจากไหน วันนี้ช่อง fanktv ครับจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ แต่ก่อนที่จะไปทราบถึงตำนานการสร้าง เรามารู้จักที่มาที่ไปของชื่อของพระแก้วมรกตกันก่อนดีกว่าครับ ที่เรียกพระแก้วมรกตมีการรวบรวมข้อมูล โดยสันนิษฐานสาเหตุได้มาอยู่2สาเหตุครับ สาเหตุแรกมาจากสีครับ สีของพระแก้วมรกตเป็นสีเขียวมรกตหากแต่แท้จริงแล้ว พระแก้วมรกตนั้น ไม่ได้สร้างจากมรกตนะครับ แต่ว่าสร้างจากหินสีเขียวที่ชื่อว่าเนฟไฟรต์เป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ อาจจะออกเสียงเพี้ยนนะครับ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยลักษณะของหินก้อนนี้จะคล้ายกับสีของมรกตอย่างมากเลยครับ สาเหตุที่ 2 เกิดจากการเพี้ยนการพ้องเสียงคำว่าพระแก้วอมรกตครับ ซึ่งชื่อนี้เป็นชื่อเดิมทีของพระแก้วมรกตจากตำนานเล่าว่า องค์พระแก้วมรกตนี้ สร้างมาจากหินอมรกตนั่นเองครับ จึงทำให้เรียกว่าพระแก้วอมรกตสมัยก่อน เรียกไปเรียกมาเพี้ยนมาจนชื่อว่าพระแก้วมรกตที่เรียกในปัจจุบันนี้ครับ และนี่คือ2สาเหตุที่สันนิษฐานว่าเป็นสาเหตุในการเรียกพระแก้วมรกตมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ คงสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าหินอมรกตและตำนานการสร้างขององค์พระแก้วมรกตมีความผูกพันกันอย่างไรครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปชมเรื่องราวต่อไป อยากจะขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งกริ๊งทุกครั้งที่มีวิดีโอใหม่กันด้วยนะครับ อย่าลืม support กันนะครับกับ fanktv ครับ พระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และอยู่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมาแต่ยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ แต่ใครจะรู้ครับว่าที่มาที่ไปของพระแก้วมรกตมีประวัติความเป็นมาอย่างไร และสร้างมาจากอะไร วันนี้fanktv ครับมีเรื่องราวของพระแก้วมรกตมาให้ทุกๆคนได้รู้กันครับ จากข้อมูลการสร้างพระแก้วมรกตมีอยู่หลากหลายตำนานด้วยกันครับ โดยข้อมูลที่เรานำมาให้ทุกคนได้รู้จักกัน เราได้รวบรวมมาจากหนังสือชินการมาลีปกรณ์ และตำนานรัตนทิพยวงศ์ ตำนานนี้ได้กล่าวไว้ว่า พระเถระผู้สร้างพระแก้วมรกต เป็นพระที่มีบุญญาธิการมาก นามของพระเถระนี้ว่า พระนาคเสนเถระ พระอาจารย์ของท่านได้สิ้นมรณภาพท่านเคารพรักอาจารย์ท่านนี้มากจึงอยากจะสร้างพระพุทธรูป เพื่อระลึกถึงคุณของพระอาจารย์ และมีแรงบันดาลใจในการสร้างอยู่3ประการคือประการที่1เพื่อเป็นพุทธบูชา โดยระลึกถึงองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประการที่2เพื่อระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประการที่3เพื่อที่จะให้พระพุทธรูปองค์นี้เป็นเครื่องสักการะ และเคารพ และหวังว่าอยากให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้แก่ชนคนรุ่นหลังแต่ปัญหามีอยู่ว่าหากจะสร้างองค์พระพุทธรูปด้วยวัตถุที่มีค่า เช่นเงิน ทอง หรือเพชร พลอย ท่านก็คิดว่า ถ้าสร้างด้วยสิ่งเหล่านี้ ก็อาจจะทำให้เกิดกิเลสแก่คนชนรุ่นหลังเป็นแน่แท้และอาจจะทำให้เกิดการเข่นฆ่า แก่งแย่งพระพุทธรูปองค์นี้ในอนาคตอย่างแน่นอน ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยความที่ท่านเป็นผู้มีบุญญาธิการมาก แรงจิตอธิษฐานนี้ ได้ส่งไปไกลถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทำให้พระอินทร์ผู้สถิตอยู่ในวิมาน จึงได้เห็นนิมิต สัจจะอธิษฐาน และเห็นแรงสัจจะบารมีนั้นจึงได้ชวนพระวิษณุกรรม ซึ่งเป็นเทพแห่งช่าง ลงจากสวรรค์ชั้นฟ้าได้มาร่วมสร้างพระพุทธรูปนี้ด้วยกัน ต่อมาณที่ประชุม พระอินทร์ได้กล่าวว่า หินแก้วต่างๆในสามโลกนี้ มิอาจเทียบกับหินที่มีชื่อว่าหินแก้วมณีโชติได้ ต่อมาพระวิษณุกรรมได้กล่าวว่า หินแก้วมณีโชตินี้เป็นหินที่เหมาะสมแก่การสร้างพระพุทธรูปเป็นแน่แท้ แต่หากว่าหินแก้วมณีโชตินี้ เป็นหินคู่บารมีของพระจักรพรรดิราช หานำเอาออกมามิได้ เพราะว่ามียักษ์กุมพันเป็นผู้อารักขาอยู่ พระอินทร์ได้ฟังเช่นนี้จึงได้ออกตัวว่าจะเป็นผู้ไปเจรจาเอง จากตำนานได้กล่าวไว้ว่า เมื่อพระอินทร์เจอยักษ์กุมพันยักษ์กุมพันได้ให้คำแนะนำว่า หากท่านจะเอาหินแก้วมณีโชติไป หินแก้วมณีโชตินี้เป็นหินคู่บารมีของพระจักรพรรดิราช ครั้นเมื่อคราใด พระจักรพรรดิราชได้ไปจุติอยู่บนโลกแล้ว หินแก้วมณีโชตินี้ก็จะลอยไปอยู่กับพระจักรพรรดิราชเป็นแน่แท้ เราขอเสนอ ให้ท่านนำหินดวงแก้วมณีอีกชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่า หินอมรกตเป็นหินวิเศษ เป็นพญาหิน มีฤทธานุภาพมากมาย ไม่แตกต่างไปจากหินแก้วมณีโชติเลย เมื่อองค์อินได้ฟังเช่นนั้นแล้ว ได้นำหินอมรกตนี้ไปให้พระนาคเสเถระเพื่อทำการสร้าง หลังจากนั้นพระวิษณุกรรมได้ลงจากสวรรค์จำแรงแปลงกายเพื่อมาสร้างพระพุทธรูปด้วยตัวท่านเอง เมื่อครั้นพระพุทธรูปสร้างเสร็จแล้ว ความวิเศษของพระพุทธรูปองค์นี้ นอกจากหินที่ทำและผู้แกะสลักแล้ว ยังมีความวิเศษที่พระพุทธรูปองค์ไหน ไม่สามารถหาได้ในโลกนี้ นั่นก็คือ หลังจากการสร้างเสร็จแล้ว พระนาคเสเถระ พระเถระผู้มีบุญญาธิการอย่างมาก มีอำนาจสัจจะบารมีอย่างสูง พร้อมทั้งพระอินทร์ผู้มีอำนาจสูงสุดอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าชั้นดาวดึงส์ได้ลงมาตั้งจิตอธิษฐาน ร่วมกับพระนาคเสเถระ ได้อัญเชิญบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มาสถิตอยู่ในพระพุทธรูปองค์นี้ และที่สำคัญได้อัญเชิญพระธาตุให้มาสถิตอยู่ในพระพุทธรูปองค์นี้ ทั่วทั้งองค์จึงทำให้พระพุทธรูปองค์นี้มีความวิเศษ ความบริสุทธิ์ ประดุจดังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง และได้ตั้งชื่อพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระพุทธรัตนพันมณีอมรกตความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปองค์นี้ยังมีอีกมากมายเหนือจะกล่าวหมดได้ ความศักดิ์สิทธิ์ที่มากมายเช่นนี้ จึงทำให้พระพุทธรูปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่เคารพ เป็นที่สักการะของสถานที่นั้นๆเป็นอย่างสูง ซึ่งเป็นความโชคดีของประเทศไทยเป็นอย่างมาก ที่ได้ครอบครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองมายาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นที่เคารพนับถือ ของคนไทยทั่วทั้งประเทศ ปัจจุบัน องค์พระพุทธรูปองค์นี้ มีชื่อสมญานามว่า พระพุทธมหารัตนปฏิมากร หรือทุกคนเรียกกันว่า พระแก้วมรกต นี่คือเรื่องราวตำนานการสร้างของพระแก้วมรกตที่ทาง fanktv ได้จัดข้อมูลมาให้ทุกคนได้ชมและฟังกันนะครับ หวังว่าทุกคนคงชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในวิดีโอใหม่ถัดไปด้วยนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าคงได้ความรู้เกี่ยวกับพระแก้วมรกตเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับ ยังไงต้องขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ มีเงินทองมากๆ แล้วก็นอกจากนั้นไปอยู่ที่ไหนก็พบแต่เจอคนดีๆนะครับ สุดท้ายนี้ครับทำความดีไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าวินาทีต่อไปก้าวต่อไป เราไม่รู้ว่าจะอยู่หรือตาย สะสมความดีไว้ ความดีจะช่วย support และช่วยเหลือคุณตลอดเวลาครับ มีความสุขกันมากๆนะครับ สวัสดีครับ